สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Big Guru นะครับในสัปดาห์นี้ครับเราจะมีในเรื่องของการอัปเดตเทรนด์ยางนะครับในครึ่งปีหลังนะครับโดยวันนี้ครับเราได้เกียรตินะครับจากพี่ตั้มนะครับที่จะมาให้ข้อมูลดีๆสำหรับลูกค้าแล้วก็แฟนเพจ Big Thailand นะครับก่อนอื่นสวัสดีพี่ตั้มก่อนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมต้องก่อนอื่นให้พี่ตั้มแนะนำตัวเองนิดหนึ่งว่าเป็นใคร
ครับสวัสดีครับ ครับก็ชื่อตั้มนะครับยงยุทธโลหกิจเป็น Category Manager ของทาง Big Thailand หรืออยู่ภายใต้ของ SCG Inter ครับดูในหมวดสินค้าของยางรถยนต์และน้ำมันเครื่องครับ
โอเคเข้าสู่คำถามแรกเลยพี่ตั้มหลายๆคนคงมีคำถามเหมือนผมอะนะว่าณสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
นะครับตลาดยางในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็บอกได้เลยว่าตลาดยางช่วงนี้มันไม่มีขาลงแน่นอนมันมีแต่ขาขึ้นเพราะว่าช่องทางการขนส่งของเราครับมันมีไม่กี่ช่องทางและหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นรถบรรทุกซะมากกว่าถึงแม้บางคนจะบอกว่าเอ้ยอาจจะมีช่วงขนส่งทางเรือหรือทางรถไฟก็แล้วแต่แต่ว่าคนรับไม้ต่อเนี่ยก็เป็นรถบรรทุกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดยางเนี่ยไม่มีทางลงแน่นอนครับมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นแต่ขึ้น ใน slope สูงแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่ช่วง ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีทางลงแน่นอนในตลาดยางของรถบรรทุก
ฮะแล้วราคาณช่วงนี้ล่ะพี่เป็นยังไง
ราคาในช่วงนี้จริงๆ ถ้าเป็นผู้ประกอบการหรือว่าคนขับรถก็แล้วแต่ คือราคายางเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกเดือนอยู่แล้วเดือนละประมาณ 3-5%เลยด้วยซ้ำใช่
3-5%
คือมันขึ้นตามจริงๆก็มี3 angle เนาะที่เราดูกันอยู่ก็จะมี1ค่าส่งค่า freight ค่าขนส่งพวกทางเรืออะไรก็แล้วแต่2ก็จะเป็นราคาน้ำมันราคาน้ำมันนี่คือเป็นต้นทุนของแทบทุกธุรกิจอยู่แล้ว3นี่ก็คือเป็นค่าเงินบาทซึ่งตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าค่าเงินบาทมันอ่อนค่าลงตอนนี้ก็น่าจะเกือบ37ละ36.5 สามอย่างนี้จะเป็นตัว ชี้วัดว่าราคายางมันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหน
คำถามที่สองผมว่ามันเป็นคำถามเบสิกอะ
อืม
ที่ หลายๆคนก็จะพูดถึงในช่วงนี้ พอราคาน้ำมัน
อืม
โลกเนี่ยมันปรับ แล้วมันมีการผันผวนเนี่ยมันส่งผลกระทบกับราคายางยังไง
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเช็คตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเดือน6เนาะคือราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณแถวแถว100เหรียญต่อบาร์เรลแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเช็คมาล่าสุดก็คือวันที่ประมาณ12 13เนี่ยแล้วมันลงมาที่92เหรียญต่อบาร์เรลแล้วจริงๆมันลงมาแล้วแหละเสร็จทีเนี้ย มันก็อาศัย ปัจจัยอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นที่บอกไปข้างต้นก็คือมีค่าส่งแล้วก็มีค่าเงินที่ยังทำให้ราคายางเพิ่มขึ้นอยู่แต่ปัจจัยของน้ำมันเนี่ยณตอนเนี้ยปัจจัยมันลงมาแล้วมันมีสัญญาณที่ดีที่ทำให้ราคายางเนี่ยอาจจะลงมาบ้างในอนาคตแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันก็จริงอยู่ที่ตอนนี้มันมีพวกค่าเงินเงินเฟ้อ inflation อะไรต่างๆแต่ว่า ตามคาดการณ์ของทางเราแล้วก็คุยกับ seller มาเนี่ยคือ inflation เนี่ยมันก็จะอาจจะแบบคงไปที่ 3-6 เดือน ไม่น่าเกินนี้ แต่ว่ามันจะมีผลเขาเรียกว่าเป็น effect หลังจาก inflation ก็คือ recession ตัว recession เนี่ยมันจะมีผลกระทบทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยต่ำลงไปอีก ซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนของยางเนี่ยหรือว่าการขนส่งอะไรก็แล้วแต่มันทำให้มันถูกลง ซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้บริโภคการใช้น้ำมันแล้วก็ยางรถยนต์ด้วยครับ
แสดงว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นส่งผลกระทบเป็นทอดๆเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
กับเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเงิน
อืม
แล้วก็ ค่าเงินบาท ค่าเงิน US ที่ผันผวนรวมไปถึงราคาหน้าโรงกลั่นที่มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ใช่ใช่ครับ
สงคราม
สงครามมีผลอย่างมากเลยครับสงครามนี่คือ มันเป็นปัจจัยที่เราคาดคะเนไม่ได้ forecast ไม่ได้เราไม่รู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ซึ่งถ้ามันจะจบยิ่งจบเร็วมันจะยิ่งเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการของเรานะมันยิ่งทำให้ราคาน้ำมันมันถูกลงแล้วก็มันกระทบหลายๆอย่างหลายๆอย่างเลยครับต้นทุนการผลิตต้นทุนการขนส่งอะไรนู่นนี่นั่นมันกระทบไปหมดเลยซึ่งมันจะเป็นผลดีกับเราในอันสั้นนี่แหละครับผมว่ามันน่าจะจบ ไม่น่าเกิน6เดือนหรือว่าปีหนึ่งครับไม่น่าเกินนั้น
พอพูดถึงราคาน้ำมันแล้วผมอยากรู้คืออย่างที่พี่ตั้มได้พูดมา <coughs> ข้างต้น ว่ามันมี3 angle ที่เป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้
อืมอืม
ราคายางมันเปลี่ยน
ครับ
และปรับอยู่ตลอดเวลาผมอยากรู้ว่าใน3ตัวเนี้ย อะไรมันคือตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ราคายางมันเปลี่ยนได้ ง่ายที่สุด
คือถ้าเร็วๆเลยตอนช่วงนี้ช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในช่วงโควิดเนาะ ถ้า ผู้ประกอบการก็จะรู้แหละว่าช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้ค่า freight หรือค่าส่งเนี่ยมันแพงสูงขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือเวลาขนส่งครับทางเรือครับตู้หนึ่งเนี่ยเขาต้อง รวบรวมสินค้ามาให้เต็มตู้ก่อนเขาถึงจะส่งไปได้แล้วช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้การส่งออกหรือว่าการนำเข้านู่นนี่นั่นเนี่ยมันลดลงทำให้ของต่อชิ้นที่จะเติมมาเต็มตู้เนี่ยมันน้อยลง ทางขนส่งก็เลยอาจจะ delay เพื่อให้ของมันเต็มตู้ก่อนแล้วค่อย ship ออกไป อันนี้จะเป็นผลส่งผลต่อเรื่อง delay นะครับ มันจะส่งผลต่อเรื่องค่าขนส่งด้วยเพราะว่า ต่อรอบนึงเนี่ยเขาส่งของได้น้อยลง เขาเสียค่าเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนในการขนส่งครับเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยไปชาร์จ กับลูกค้าเพิ่มขึ้นเลยทำให้ค่าขนส่งครับตอนช่วงโควิดเนี่ยสูงไปถึง 2,800 เหรียญเลยต่อตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
อืม
เสร็จทีนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อที่ตัวเรือเอเวอร์กรีน ที่ไปชนตรง คลองสุเอซ
อ่ะ
ทำให้ขนส่งเนี่ยรอบนึงเนี่ยมันวิ่งได้ช้าลงต่อเดือนเพราะว่ามันต้องไปอ้อม อ่ะมันก็เป็นผลในช่วงระยะสั้นๆของปีที่แล้วที่ทำให้ราคาของ freight เนี่ยมันสูงมากขึ้นแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าเช็คเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามันค่า freight มันอยู่ที่ประมาณ1,400 1,500ดอลลาร์ ต่อตู้แล้วมันลงมาเกือบประมาณ1,300เหรียญนะครับซึ่งเยอะเยอะมาก
โหก็ลงมาเยอะ
ประมาณตีเป็น50,000บาทได้ ซึ่งมันเป็นผลตอบรับดี แต่ว่า ถามว่าค่าขนส่งมันลงแล้วเนี่ยทำไมราคายางมันถึงไม่ลงก็อย่างที่บอกมันมีอีก2 angle ที่เป็นผลกระทบอยู่ก็คือมีราคาน้ำมันกับค่าเงินบาทเนาะตอนนี้ค่าเงินบาทเนี่ยคือมันทะลุไปเกือบ36กว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือ เพิ่มขึ้น1บาทเนี่ยมันทำให้ราคายางเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ130ถึง200บาทเลยต่อเส้น
ต่อเส้น
ใช่ซึ่งปกติเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยราคาเหรียญมันอยู่ที่33 34ซึ่งมันเป็น range ที่ healthy ต่อ ค่าเงินบาทแล้วคือมันเป็นกลางต่อผู้ส่งออกและผู้นำเข้าเนาะ ซึ่งราคายางตอนนั้นเนี่ยมันจะถูกอยู่ที่ประมาณ4,200 4,300เลย
มันกลายเป็นว่าถ้าราคาที่มันเปลี่ยนแปลงไปแค่หนึ่งจุดเนี่ย
อืม ใช่
มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นไปหมด
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าจากราคาปกติของยางเนี่ยอยู่ประมาณสัก130ถึง 200เหรียญ
อืม ใช่
เพิ่มไปหนึ่งนี่ก็คือ
1 บาทก็คือ130บาทแล้ว
มันบ่งบอกได้แล้วว่าคือค่าเงินเนี่ยมันจริงๆมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวแปรหลัก
Impact มาก
Impact ต่อรา
ใช่
คายางมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นเพราะว่าเวลาเราซื้อขายเราซื้อขายด้วย
ใช่ อืม
US ดอลลาร์
อืม
ซึ่งณตอนนี้ ก็มีอัตราเงินเฟ้อที่มันมีการผันผวนขึ้นลง
ใช่ครับ
ณปัจจุบันนี้อยู่ที่
36.5ต่อเหรียญ
36.5 ซึ่ง healthy จริงๆของเราอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
33 34ครับประมาณนี้
33 34 ก็ถ้าเทียบจริงๆก็หายโอ้ก็ไปหลายร้อยนะ
3 บาทกว่า
3 บาท
ใช่ 3บาทกว่า
3 บาทกว่านี่ถือว่า500 600 นะ
เกือบ 500 บาทใช่
เนาะก็ถือว่าเยอะพอสมควร
อืม อืมอืม
นะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจมากขึ้นอะว่า
ครับ
ราคายางที่มันโดดตัวขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยในเรื่องของค่าขนส่ง
อืม
น้ำมันอย่างเดียวละ
อืม
มันไปมีในเรื่องของค่าเงิน ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
นะครับพอราคามันขึ้นแบบนี้เข้าใจแหละว่า ไม่ว่าจะเป็นยางจีน ยางแบรนด์ยางพรีเมียมต่างๆทุกอย่างมันล้วนขยับขึ้นไปหมดเลย
อืม ครับ
นะครับในช่วง ครึ่งปีหลังเนี่ย พี่ตั้มมองว่ายางจีนกับยางพรีเมียมอ่ะมันแตกต่างกันไหมในเรื่องของกำลังซื้อ
กำลังซื้อถ้าถามว่า ต่างกันไหมคือพฤติกรรมของคนขับรถนะตอนนี้ครับ คือไม่ว่าคนขับรถหรือว่าผู้ประกอบการก็แล้วแต่คือล้อหน้าเนี่ยเขาต้องใช้เป็นแบรนด์ไว้ก่อน
อืม
แบรนด์ที่แบบเขาเชื่อถือว่าขับแล้วไม่ตาย แบรนด์ก็คือเป็นยางพรีเมียมแหละครับ
<laughs> อ่า
ส่วนล้อหลังเนี่ยก็ปล่อยฟรีเลยจะเป็นยางอะไรก็ได้แต่ขอถูกไว้ก่อน
อ่า
แค่ให้พาเราไปถึงจุดหมายก็พอพฤติกรรมตอนนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าเขาจะใช้ยางแบรนด์ทั้งคันไหมคิดว่าไม่เพราะว่ามันจะเพิ่มต้นทุนโดยใช้เหตุ ตอนนี้เนี่ยมันมียางจีนนำเข้ามาเยอะมีหลายแบรนด์มากๆเลยครับตอนนี้นะไปนับดูในตลาดก็ได้มีมากกว่า20แบรนด์เลย
อืม อืม
เขาสามารถใช้แบรนด์พวกนั้นมาแทนล้อหลังได้เพื่อลดต้นทุน
อืม
ในการขนส่งณตอนนี้
อ่ะ ในเรื่องของยางพรีเมียมยางจีนจบไปแล้ว
อืม
นะครับผมก็ มีคำถาม ซึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นการคาดการณ์แล้วกัน
ครับ
นะครับผมว่า ในครึ่งปีหลังต่อจากเนี้ย พี่ตั้มมองว่าตลาดยาง จะเป็นยังไงในเรื่องของราคาแล้วก็เทรนด์การซื้อ
ถ้าเรื่องราคาเนี่ยพูดเรื่องราคาก่อนนะคือราคาเนี่ยคิดว่าน่าจะส่งนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยแต่ว่าถ้าถามเรื่อง demand เนี่ยก็ผู้ประกอบการหรือว่าคนขับรถก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีช่วง low season ของหน้ายาง พวกยางอยู่ก็คือช่วงเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษาก็คือช่วงกรกฎาจนถึงต้นเดือนตุลา มันทำให้ demand ของยางเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วมันจะไปเพิ่มอีกทีนึงตอนหลังเดือนตุลาไปเลย แต่ถาม จะวกกลับมาเรื่องราคาอีกทีนึงคือเรื่องราคาเนี่ยทำไมถึงยังบอกว่าเท่าเดิมเพราะว่าจริงๆแล้วราคาน้ำมันลงก็จริงหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าน้ำมันลงราคายางก็อาจจะลงด้วยแต่ว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นว่าพวกค่า freight พวกค่าเงินบาทเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้พวกยิ่งโดยเฉพาะค่าเงินบาทเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้คือหลายๆกูรูเขาอาจจะบอกว่าอาจจะไม่ทะลุ37เพราะว่าธนาคารก็คาดคะเนไว้แล้วว่าจะไม่ปล่อยให้ทะลุ37แน่นอนแต่ใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะทะลุก็ได้ยิ่งทำให้1
อืม
บาทเนี่ยมันมีสวิงสูงเนาะ1 บาทก็คือ130 บาทหรือ200 บาทไปแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันทะลุ37
อ่า
บาทเนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันที่ลงหรือว่าค่า freight ที่ลงเนี่ยมันแทบไม่มีผลเลยมันจะเป็นแบบตัวเขาเรียกว่า negate กันนะครับตัวส่งผลดีและส่งผลลบมันเลยทำให้ราคายางเนี่ยอาจจะนิ่ง ช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยอันนี้แค่คาดคะเนนะครับแต่ว่าก็ต้องดูปัจจัยเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกทีหนึ่ง
อืม แล้วคิดว่า จะมีลดไหมพี่
มีลดไหมก็มีลุ้นถ้าราคาเหรียญมันถูกลง
อืม
และสงครามมันจบเร็วขึ้น
อ่า
ถ้าราคาเหรียญมันลงมาสัก 35.5 เนี่ย อันนี้มีลงแน่นอนราคายางยังไงก็ลงแน่นอนเพราะว่าค่า freight เนี่ยมันลงมาจาก 2,800 จนเหลือ 1,500 แล้วเนาะ แล้วน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดว่าสงครามโลกมันจบเร็วยิ่งทำให้น้ำมันลงเร็วขึ้นแล้วก็จะเห็นราคายางอาจจะแตะเท่ากับปีที่แล้วก็ได้
ถ้าสมมติว่า สงคราม
อืม
อย่างที่พี่ตั้มบอกว่าสงครามเป็นตัวแปรที่
น้ำมัน
น้ำมัน
อืม
ถูกไหมฮะ ถ้ามันเกิดการเสียหายที่มันรุนแรงขึ้นเนี่ย
โอ้ อันนั้นก็จะอาจจะยื่นสงครามแต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับต้นปีเนี่ยต้นปีมัน100เหรียญต่อบาร์เรลตอนนี้มันลดมาเหลือ92ต่อบาร์เรลแล้วจริงๆมันมีสัญญาณลงมาถ้าสงครามยืดเยื้อเนี่ยคิดว่าราคาน้ำมันก็น่าจะอยู่แถว90ถึง95นี่แหละครับไม่น่า แพงไปหรือถูกไปกว่านี้ละ
อืม
ถึงสงครามยืดเยื้อก็แค่ตึงราคายางให้มันอยู่ระดับนี้ไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
โอเค นะครับแล้วคิดว่าตลาดยางในครึ่งปีหลัง นะครับ มันจะมีอัตราการเติบโต
อืม
ขึ้นกว่านี้อีกไหม
คืออันนี้ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่คำถามแรกเลยก็คือตลาดยางอ่ะมีขึ้นอยู่แล้วไม่มีลงแน่นอนยกเว้นว่ารถคนเราเนี่ยจะแบบไม่เปลี่ยนเป็นไม่ใช้ยางแล้วจะใช้เป็นแบบอย่างอื่นแทนใช้เป็นล้อหรือว่ารางอย่างอื่นหรือแบบ รถบินได้มันถึงจะทำให้
<laughs> เป็นรถบินได้ละ
ใช่ มันถึงจะทำให้ตลาดยางเนี่ยซบเซาลงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปัจจัยด้านนั้นเนี่ยผมว่ายังไงตลาดยางก็มีขึ้นอยู่แล้วครับขึ้นนี่มันอยู่ที่ว่าขึ้นมากขึ้นน้อยแต่ขึ้นอยู่แล้วแน่นอน
อ่า
ครับ
แสดงว่า ยังไงยางก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยในการที่เราต้องใช้อยู่ดี
อืม ใช่
เนาะสำหรับวันนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นคำถามที่ครบถ้วน
อืม
นะครับแล้วก็น่าจะ คลายข้อสงสัยของท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับว่าราคายางเนี่ย
ครับ
มันผันผวนเพราะอะไร
อืม
มันขึ้นเพราะอะไรบางที บางคนซื้อเดือนนี้ 4,800 4,900 บางทีไปอีกเดือนหนึ่งไป
อืม
5,200 ละ
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นร้านโกงราคาหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
ไม่เลย
ผมว่าน่าจะเป็นคำถามของผู้บริโภคหลายๆคนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของฝั่งร้านค้าที่ร้านค้าส่งที่ซื้อกันอยู่แล้วผมว่าก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารกันออกไป
ครับ
นะครับผมอ่ะก็พอหอมปากหอมคอนะครับในเรื่องของเทรนยางครึ่งปีหลังนะครับอัปเดตเทรนในครึ่งปีหลังสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 18 กรกฎาคมนี้นะครับยังมี
อืม
Mid Month Sale
ใช่
นะครับของ Big Thailand อยู่นะครับท่านยังซื้อทันนะออนวันนี้ก็คือวันที่
อืม
15 กรกฎาคมก็ยังเหลืออีก
ใช่
15 16 17 อีก
ถึงวันจันทร์เลย
ถึงวันจันทร์นะครับอีก 3 วันราคานี่ถือว่า
ดีแล้วครับถูกกว่าร้านทั่วไปนิดนึงแต่เราจะไม่ทำให้ราคาเสียครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราทำแคมเปญระยะสั้นเนี่ยเราจะมีแบบทำคูปอง on top หรือว่าทำราคา on top เข้าไปเพื่อให้เขาเรียกว่าให้ผลให้ประโยชน์กับผู้บริโภค ในช่วงนี้
ถือว่าเป็นการให้ผลประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
Mid Month Sale กลางเดือนนี้ครับ 13-18 กรกฎาคมนี้ที่ Big Thailand นะครับอย่าพลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ